ได้เวลาแล้วเหรอคะ
ทำงานทั้งวัน ได้พันห้า
อ
โอ้ยตายแล้วล้นเลย
ืม รักล้นใจจริงๆ ขนาดตักไปสองรอบแล้วนั่นน่ะ
ตักใส่ปลานี่แหละค่ะ ปลาบองค่ะ เจียวบองเจียวบอง โอ้ยนี่ ไปดำเนินสะดวกมาเนี่ยได้ปลากระบอกเล็กมา
จ้ะ
อันนี้ก็เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวจ้ะ
จ้ะ
ขออนุญาตแอะอะไรแน่นะคะ เหนียวหนึ่งร้อนๆเลย
อุ้ย คนขึ้นห่วยๆค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
เราจะปลูกผักต่อ
อืม
บ้านก็มีนั่งกินจะว่า
สะดวกตรงไหนกินตรงนั้นแหละจ้ะ
กินตรงนี้แหละ ข้านเดินไป
อืม
ลูกสาวยกมาให้ก็กินนี่แหละ
อืม
เนื้อแดดเดียวค่ะ นั่นจะจะหั่นแบบนี้คำคำไปเลย
จ้ะ อืม กินเลยใช่ไหมคุณ
รสชาติมันนอกอ่ะ
จ้ะ
แบบบ้านเราเลย
พี่ อือหือ ทำงานได้อีก เพียบอ่ะ
ถึงเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้โห
มัน
<laughs>
พรุ่งนี้ก็วาง
อิ่มเถอะ <laughs>
พรุ่งนี้วางนะมึงถึงเที่ยงคืนมึงเตรียมตัวเถอะ
สบาย
วันไหนฉันยุดลุงน้องมันผวากันหมดเลย
ลูกน้องไม่ผวาหรอกค่ะเพราะว่าคุณแม่ทำคนเดียวค่ะ
ไม่ผวา เรียกนู่นเรียกนี่ว้าย ยกดินให้เด้งยกนั้นให้เด้งยกนี้ให้เด้ง ยกมาวางไว้
แล้วก็ทำเอง
จัดการเองจ้ะ
อือหือเป็นไงคุณ
อืมหมูก็อร่อยนะ
ปลาลองชิมปลาสิ
อืมลืมไปป่ะ
เนี่ยจ้าปลา
เหมาเขาหมดเลย เก้าโลเอ้ยแปดโล ถ้านั่งทำใหม่ๆเลย ไปเห็นตอนนั่งตากอยู่เพิ่งตากออกเดี๋ยววนมาไปทำธุระก่อน ไปไอ้ศูนย์เรียนรู้ปลูกผักเขาอะ หมู่บ้านปลูกผัก ดำเนินสะดวกกลับมาวนมาเอาอีก อืม อร่อยรสชาติพอดีเลย
อืม
กินข้าวค่ะ เพื่อนบ้าน อืมแมงวันก็มาเร็วเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไว้มันโตแล้วมาเก็บกินได้เลยค่ะเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไปให้ จ้ะ
ปลาโอเคไหมคุณแม่
เพื่อนบ้าน
ปลาอร่อยปะ
อร่อยเนอะ
อืม
กินกับแกงส้ม
อืม
แกงส้ม อืมแมงวันนี่ไม่ได้กินปลาเค็มไม่ได้เลยเนาะ
อืม แซ่บแซ่บซวงอ่ะ
อืม หนูมากินด้วย เพื่อนบ้านเขาไม่กล้ามาเก็บผักแล้ว เราต้องเก็บให้เขา
จ้ะ พอเขาเก็บคุณแม่ทำไง
เดี๋ยว เก็บเลยนะคะยินดีค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อืม
ปลูกไว้แบ่งปันกันกินอยู่แล้ว
จ้ะ
ไม่สี่
ส่วนขายก็ขายส่วนแบ่งปันก็แบ่งปัน
โอ้ย
เราอยากให้คนได้เรียนรู้การปลูกผักด้วยขายด้วยสร้างวิชาชีพไปลูกน้องก็ได้ได้รู้จักเนาะ
อืม อืม
เห็นไหมเขาก็ซื้อ แม่บ้านเนาะคุณแม่ซื้อเห็ดไปปลูกแกก็ได้ขายเออเราก็
อืม เนี่ย เราอยากเป็นแรงบันดาลใจคนมากกว่า
ดีใจ อืม มีความสุขใจฟู
อยากให้เขามาถามเนี่ยทำยังไงปลูกยังไงซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม เราไม่หวง
ห่วง
<laughs> ไม่ใช่เพราะเราก็ดูมาอีกทีหนึ่งเนาะคุณแม่เราก็มาเรียนรู้เอาเออ
น่ะ
แบ่งปัน
ก็ดูมาอีกทีหนึ่งค่ะ
จ้ะมันก็ได้บุญได้กุศล
โอ้ยแมงวัน
เป็นไงจ้ะสวนผักข้างหลังอืม
ลาบอง โอ้มันเลอะว่ะ ใส่ตะเกียบล่นมันนะคะ
จ้ะ นี่กินเองนะคะปลาร้าบองของเราปลาร้าบอง นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อืม ขอดปากชามมันเลอะว่ะ
ราด อืม นี่ แซ่บ รบกวนเวลาแค่นี้นะคะ
อืมรบกวนกูนานนะ สาม